พี่คัตเตอร์ผมคมนะ
ไอ้โคมอ่ะ
เวลาพี่แกะพี่แกะของพี่มือมือมือไม้อ่อนทุกทีอ่ะมันขยับได้แบบ
เนี่ยโอ้ อืม
อย่างนี้เลยนะ
อืมก็คือโพสท่าได้มันอ่ะ
ใช่เหวี่ยงเหวี่ยงเป็นลูกบอลพลังแม่เหล็กไปก่อน
อ๋อ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
ยินดีต้อนรับสู่
อ่ารายการ RoboCafe นะครับ by Thai Collector นะครับ
ครับ วันนี้
อ่า ต่อจากคลิปที่แล้ว
ต่อจากคลิปที่แล้ว
อ่า คลิปที่แล้วเป็น จี เอ็กซ์ สามสิบเอ็ด
อ่า
Voltes ไฟว์
โวเทจไฟอันนี้
เวอร์แรก สีแรก
เวอร์ชันแรกสีแรก
อ่า ที่ที่จากคลิปที่แล้วที่ประกอบแล้วก็
หลวมหลวม
อ่า มีจุดรวมมีจุดอะไร ทีนี้ ตัวนี้เป็น อ่า Voltes เหมือนกัน
โวเทส full
เป็น
action
เป็น FA แต่
แต่มันไม่ขึ้น จี เอ็กซ์ เนาะ จี เอ็กซ์อะไรวะเนี่ย
จริงๆมันขึ้นจี เอ็กซ์ จริงๆมันเป็น จี เอ็กซ์ นะพี่ นี่นี่อยู่ข้างๆอยู่ข้างๆอ่า
อืม มีไหม
Soul of Chogokin Full Action
Full Action อาจจะเป็นตัวพิเศษป่ะไม่มีจี
ไม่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 
เอ็กซ์
รู้สึกว่าจะไล่รัน จี เอ็กซ์ แล้วแต่ผมจำไม่ได้ว่ามัน
อ่า
มัน จี เอ็กซ์ อะไร
อืม แต่บนบนกล่องมันไม่เขียน
อ่ะ อ่า แต่บนกล่อง
ไว้เดี๋ยวไปหารายละเอียดดูว่ามันคืออะไร
อ่า วันนี้เราจะมาแกะ ตัวนี้ก็ของพี่ฟงสายดมเหมือนเดิม
อืม <laughs>
อ่า เราจะเปลี่ยนให้เขากลับใจให้ได้ เราจะทำลายฉายาเขาให้ได้
อะไร อ่า
เพราะฉะนั้น
พงสายดม
เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาแกะตัวนี้ให้ดู
อ่า เอาเลยนะ
อ่ะแกะเลย พี่คัตเตอร์ผมคมนะ
ไอ้โคมอ่ะ
เวลาพี่แกะ พี่แกะของพี่มือมือมือไม้อ่อนทุกทีอ่ะ
เนี่ยโอ้ยอะไร
ตัวนี้ใหม่แน่นอน
<laughs> ตัวนี้ใหม่แน่นอน
ใช่ไหม ใช่ไหม
เออใช่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ออกว่ะ เดี๋ยวคัตเตอร์หักว่ะ
อ่ะพี่
อ่า ได้แล้ว
ผมแกะฮะ เออ นี่นี่เปิดให้ดูกันแบบไอ้นี่เลยนะ
อันนี้คือวิธีเปิดที่ไม่ให้กล่องเสีย แต่เอาเข้าจริง
อืม ก็เปิดตรงกลางก็แกะตรงกลางอยู่ดีอะ
เออ
เราไหนๆเราจะแกะแล้วใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย มาอย่างเงี้ย ดีนะไม่เทมาล่วงที่ว่าเป็นแผงใหญ่ นี่มัน ตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็กพี่
ตัวเล็กอ่ะ
ใช่
โอ้ เอส อาร์ ซี เปล่าวะ
เอส อาร์ สี่ พี่
หลอกนี่ว่า
แต่ก็ใส่ให้หรูๆแค่นั้นเอง
<laughs> อ่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้
อ่า
อันนี้คือ
ก็
part อุปกรณ์เขา
พวกอาวุธทั้งหลาย
อ่า อาวุธที่ให้มา
แล้วก็ฐาน
แล้วก็มีฐาน
แล้วก็ตัวหุ่น
อ่า ทีนี้ พี่สังเกตไหม พี่เห็นฐาน พี่เห็นฐาน
อืม
พี่เห็นอาวุธ
อืม
แล้วมือกำ
อืม
แล้วพี่ว่ามันจะเปลี่ยนยังไงอะ
เออ เปลี่ยนยังไง
<laughs> ผม อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นโจ๊กเลยนะ
เออเหรอ เออว่ะ
อ่าตั้งแต่ ตั้งแต่ จี เอ็กซ์ เจ็ดสิบ ตั้งแต่มาชินก้า
อ่าฮะ อ่า
คือมันจะเป็นฐานอย่างเงี้ย
อ่า
มาชินก้า จี เอ็กซ์ เจ็ดสิบ จะเป็นฐานเงี้ย
เออ
แล้วทีนี้เนี่ย ผมอะ หามาเปลี่ยนให้ลูกค้าไม่เจอ
อ๋อ
ลูกค้าขอดูเป็นของใหม่ด้วย
ชิบหายแล้ว
อ้าวชิบหายแล้วกู
ไหนว่าหมัด ไหนว่ามือเปลี่ยน
หมัดไม่มีมือเปลี่ยนไม่มีทำไงวะก็เลยต้องไปดูรีวิว
อ่า อ่าไป
พอดูรีวิวเสร็จปุ๊บออกค่อยรู้ว่ามันเอาแผงแผงหมัดแผง หน้าเปลี่ยนอะไรยัดไว้ในนี้
ยัดไว้ในนี้เหรอ อ๋อ
โอ้โห
หัวใจวายเลยใช่ป่ะ
ใจหายแวบกะแบบแม่งเอาแล้วเฝ้าร้านอีกแล้วตัวนี้ อ่ะเดี๋ยว
เฝ้ามาหลายตัวแล้วนี่
ใช่ หักบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน เรามาดูตัวก่อน
อืม
อ่ากล่องตัวเนี่ยมันจะมี มันจะมีตัวกับ ลูกข่าง
อืม
ใช่ไหม
ที่เป็นอาวุธมัน
อ่าโวเทสตัวเนี้ย full action เนี่ย
อืม
บอกเลยว่าแม่งเป็นตัวที่สวยมาก
จริงสวยนะ
พี่ดูน้ำหนักมัน
อืม โอ้ หนักอยู่
ถูกไหม เพียงแต่ว่าเขาตัดระบบแยกร่างออกไป
อืมใช่
ที่เขาใส่ที่เขาใส่มาว่าเป็น เอฟ เอ เนี่ย ก็คือ
full articulation
มันจะมีจุดขยับ
อืม
มันขยับได้แบบ
อืม
อย่างนี้เลยนะ
อืมก็คือโพสท่าได้มันอะ
ใช่
โพสท่าได้มันเลย
ยกดงยกดาบยกอะไรอะไรเงี้ย
คือเหมือน Figuarts ไปเลย
ใช่
แต่ว่ามีมีเหล็กมีเหล็ก
ขาเขอ พับ ได้ขยับได้
อืมอืม
มีองศาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
อืม
คือคือมี space อ่ะ
อืมอืม
มี space ใน ใน
คือโพสท่าได้ตามจินตนาการเราเลย
อ่าในการขยับอะไรเงี้ยอ่า
อืม
แล้ว ของใหม่ แน่นมาก
นั่นปึก
ของใหม่แน่นมากเหล็กเหล็กหนักมาก
เหล็กหนักจริง
ถ้า ใครเก็บ โวเทสตัวสามเอ็ดไม่ทันหรือหรือราคามันขึ้นไปสูงซื้อไม่ไหวก็เล่นเป็นตัวนี้แทนไปก่อนก็ได้
อืม
กอมแกมได้
คนละไซส์ซอย
แต่สายแยก
เอาไหมเอามาให้ดูไหมเอามาให้ดูไหม
แต่แต่สายแยกล่างก็อย่างเงี้ยนะ
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรา มาดูลูกเล่นเขาดีกว่า
<laughs> อ่าอ่า
พี่ต้องฐานอาวุธอ่าขอนอนก่อนนะ ซึ่ง ตัวเนี้ยก็มีฐาน ฐานให้ยืนแต่ซึ่งสามเอ็ดอ่ะแม่งไม่มีฐานยืนให้
อืม อืม
สามเอ็ดมันจะมีแค่ฐานเก็บ
ฐานเก็บไอ
พวกอ c เซสซอรี่แค่นั้นเอง
accessory
อ่า ไอไอไอพวก ชิ้นส่วนอะไรมันจะอยู่ตรงนี้
อ๋อเนี่ย
นี่ มันจะมีปืนมียิงจรวด
อ๋อ
missile มีหมัดกำหมัดแบหมัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็ มันซ่อนอยู่ในนี้
อ่ามันจะซ่อนอยู่ในนี้
ซึ่งซึ่งจะทำให้ทำให้สวยหัวใจวายไปแล้ว
เหวอแดกไปแล้ว
<laughs>
คือเขา เขาก็จะมีอาวุธให้เปลี่ยนเช่น อย่างนี้ไหนๆอันเนี้ยเรา เล่นง่ายเราเปลี่ยนได้เลยอย่างเช่นอ่า มือที่เป็นปืน
อืม
อ่าเราก็เอาเอาหมัดออกนะแล้วเราก็ต้องเอาตรงนี้ออกด้วย มันต้องเอาอันนี้ออก
อืม
ผมจำได้ อ่ะแล้วก็
คือมันจะเป็นหัวบอล
บอลจอย
ใหญ่กับเล็ก
ใช่แล้วก็ใส่เข้าไปมันจะเป็นเป็นท่ายิงปืนอย่างนี้
อืม
นี่แล้วมันแบบมันยืดแขนมัน
อ๋อ
ทำท่าแบบอย่างนี้ได้เลย
แบบในในในอนิเมะเลย
ใช่พี่
อ่าแล้วมันจะดูแบบ สมจริงสมจัง เหมือน จับ อืม
เนี่ยอย่างนี้นะเราจับท่ามันได้อย่างเงี้ย
อืม เออ
เราจับท่ามันได้เลย
จริงๆน่าจะเล่นสนุกกว่าตัว จี เอ็กซ์ สามสิบเอ็ด เนาะเพราะมันโพสไม่ได้นั่นนะโพสแล้วมันมันจะ
อันนั้นเนี่ยเอาไว้โชว์
อันนั้นเอาไว้ยืนเคารพธงชาติ
ใช่อันนี้เอาไว้เล่นเนี่ยมันจับท่าได้อย่างนี้เลย
อืม เนี่ยเอาไว้เล่น ใช่
ใช่ไหม
เจ๋งเลยเจ๋งเลย คือมันดัดได้ได้ได้เกือบหมดเลย
แล้วก็ ใช่พี่แล้วก็นี่
อืม
นี่ อ่าผมอะ ไม่เคยใส่ไอ้พวกแบบอย่างนี้เลยนะ ผมไม่เคยใส่พวกอ c เซสซอรี่อย่างนี้เลยนะ
อืม
เราก็เอามันมาใส่ใช่ไหม
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นมือแบบยิง
มันเท่เท่เลย
ยิงจรวดยิงอะไร
เล่นมันเลยเนี่ยเล่นมันเลย
ผมผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะพี่ Full Action เนี่ย
อืม
ผมนึกถึงไอรอนไอรอนแมน
อ๋อ
ไอรอนแมนที่เป็นพวก fig พวกอะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะ
ผมว่าลักษณะคล้ายๆกัน
อ่าอ่า
เนี่ย
เออ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็
นี่ยืนบนฐานเท่อีก
อ่าตาม
อืม
ตามหน้ากล่อง
หน้ากล่องอยู่ไหนละ
หน้ากล่องอยู่นี่พี่
อืม
ท่านี้โคตรเท่
อ๋อท่าที่ ถือดาบนะก็โพสได้
ถือดาบ อืม โพสได้นี่เดี๋ยวเปลี่ยนเลย
เพราะมันบิดบิดได้
เปลี่ยนเลย เล่นให้ดู นี่ สุดยอด
จริงๆลูกเล่นมัน
ลูกเล่นโอเคพี่ลูกเล่นโอเค
โอเคเลยนะหลายคนก็ไม่ชอบ เอฟ เอ ป่ะ
อาตูมเล็ก
คือแค่ตัวเล็ก
ถูกต้องพี่แล้วมันแยกร่างไม่ได้
ซึ่งจริง จริงๆมันน่าไปเป็น เอส อาร์ ซี ซีซั่นสองอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่จริงๆมันน่าจะเป็น
พอเล่นออกมาแล้วก็ตัดบทจบ
เอส อาร์ซี
ให้คนเหวอแม่งไล่เก็บมาเนี่ยเนี่ยหนึ่งในนั้น หนึ่งในนั้นอ่ะเหวอเลย
อันนี้ต้องต้องต้องโทษบันไดนะครับ
เออแม่งอะไรไม่รู้อะออกออกออกมานึกอยากจะจบก็จบคนเรา
ต้องต้องโทษบันไดนะครับ
เออ ดูในกล่องนี่มันมันโพสยังไงนะ
บอกให้รู้นะครับบันไดมี ลูกค้าคุณไม่พอใจคุณแล้วนะครับอ่า
ไม่พอใจนะไม่พอใจนะลูกค้า
คุณเล่นคุณเล่นเปิดไลน์เสร็จปุ๊บคุณก็ทิ้ง
เออ
ทิ้งปิดไลน์ซะดื้อๆอย่างเงี้ยนะครับ
อืมขายไม่ดีก็ปิดไลน์
ไม่ได้นะครับบันไดคุณทำงี้ไม่ได้นะครับ
อืมแต่แต่เขาทำบ่อยไม่ต้องห่วง
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกค้าฟ้องสคบนะครับ
<laughs> อันนี้ป่ะ
อันนี้ต้องใช้มัดใหญ่อ่ะ
อันนี้อันนี้ถอดหน้าอกได้ไหม เหมือน จี เอ็กซ์ สามสิบเอ็ดไม่ได้เนาะ
ถอดไม่ได้พี่ถอดไม่ได้
อืม
เอ้ยถอดได้ถอดได้
เอ้ยได้อ๋อแค่แต่ว่าไม่มีอะไรถอดขำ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 ๆ
อ่าเป็น ถอดได้แต่ว่าไม่มีอะไร
เออขำขำเออเออ
มันก็เป็นเหมือนแบบถอดดาบออกมาใช้แล้วก็หน้าอกมันจะไม่มีตัววี อะไรเงี้ยอ่าเราต้อง
เพื่อที่จะได้สมจริงว่า
สมจริงสมจริงสมจริงนะ
ถ้าถอดมาแล้วมันต้องไม่มี
ถูกต้องถ้าใช้ดาบแล้วมันต้องไม่มี
ไหม อืม
นี่ เดี๋ยวนะ เอาให้สุดอ่า เหมือนใน
ต้องต้องบิดมันขึ้นไปหน่อย โอ้โห สุดยอดเลย เฮ้ยเจ๋ง
นี่ครับมันจะเหมือนกับตอนที่
อืม
ในเกม
เกม Super Robot ปะ
ใช่
มันเป็น
ที่พอ พอ มันมันท่าสุดยอดอ่ะมันจะใช้ใช้ดาบอ่ะ
ฟันลงไปเหรอ
เหวี่ยงเหวี่ยงเป็นลูกบอลพลังแม่เหล็กไปก่อน
อ๋อ
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมันเหวี่ยงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะกระโดด กระโดดขึ้นไปแล้วมันจะยกดาบเนี้ย
แล้วก็ แล้วก็ฟันลงมา
อ่ะแล้วก็ฟันลงมา
อ๋อ
แล้วก็กระแทกขึ้นไปเป็นตัว วี
อืม
ฟันลงมาแล้วก็แทกขึ้นไปเป็นตัววี
เดี๋ยวหาถ้าหา
เนี่ย
อินเสิร์ตได้จะเอามาให้ดู
ก็คือ คือเนี้ยถ้าถ้าถ้าที่มันกำลังเหมือนแบบ
อืม
กำลังจะฟันแบบลงไปซึ่ง จี เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ทำไม่ได้
ทำไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ full articulation
ทำไม่ได้โดยเด็ดขาด
อืม
นี่
อาจอาจจะล้มล้มหัวฟาดแตกกระจาย
อ่าอย่างนี้นี่
โอ้โหดูสิ อ่ะเดี๋ยวหยิบ จี เอ็กซ์ สามสิบเอ็ด มายืน
แป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้นิดหนึ่ง
เคลียร์โต๊ะก่อนนะ
เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง สามเอ็ด
นี่ครับ โพสได้เหมือนกัน
อันนี้จากคลิปที่แล้วนี่ไม่ไม่เก็บเลยนะนี่รอรอถ่ายคลิปนี้เลยนะ
อ่า ยืนรอมาหนึ่งอาทิตย์นั่นเนี่ย
ใช่
<laughs> ไซส์ต่างกันเลยนะ เนี่ย เนี่ย ก็ประมาณ
ประมาณประมาณแค่เอวเอง
เออคือ
จี เอ็กซ์ สามเอ็ด แค่เอว
แค่เอวมัน
อืม ก็คือก็คือถ้าเทียบจริงมันก็เหมือนกันดั้มหนึ่งต่อร้อยกับกันดั้มหนึ่งต่อร้อยสิบสี่
เออใช่ประมาณนั้นอืม
ถ้าเป็นตัวเดียวกันอะไรอย่างนี้เนี่ยนะแต่ว่าเพียงแต่ว่า อ่าตัวอย่างที่บอกจากคลิปที่แล้วเนี่ยตัวนี้มันมีปัญหาเรื่องยืนงอกแงกงอกแงกอะไรเงี้ย
อืมตัวนี้มันได้แค่เนี้ยเนี่ยเนี่ยแค่เนี้ย
อืม
อ่าทำอ่าแล้วแล้วพอโพสเนี่ยก็อาจจะ
ได้แบบ
อย่างเงี้ย อ่า
อ่อนแรงซะแล้ว
เป็นไงเป็นไงโตใกล้เคียงไหม
อ่อนแรงซะแล้ว
ใกล้เคียงไหมเอ้ยพอได้ไหม
อ่อนแรงซะแล้ว
พอได้ไหม
คืออย่างนี้ถ้าถ้าถ้าเทียบแล้วใน ในในสองตัวเนี้ย
อืม
อ่าซึ่งหุ่นที่เป็นประกอบร่างอะพี่
อืม
การขยับการอะไรเงี้ยมันจะสู้พวกแบบตัวที่มันมัน
อืม เป็นเป็นเดี่ยวๆมาไม่ได้ไม่ต้องรวมร่างอ่ะ
มัน อ่าที่มัน ไม่ต้องรวมร่างอะ
อืม
เพราะว่าไอตัวพวก ลูกเล่นการรวมร่างเนี่ยมันทำให้จุดขยับของ
ลด
ตัวหุ่นเนี่ยมันลดลง
มันก็ได้อย่างเสียอย่าง
อันนี้สามเอ็ดอันนี้ full action
อืม อืม
มันก็จุดจุด
เฮ้ย
จุดดีจุดเด่นมันจะต่างกันอย่างที่บอกตัวนี้ก็เน้นสวยสมจริง
อืม อืม
ตัวไม่ใหญ่ มีเหล็กพอประมาณไม่ห้อยจุดขยับดีแต่แยกร่างไม่ได้
อืม อืม อืม
ส่วนตัวนี้ อ่า
รวมร่างได้ตามอรรถรส
รวมร่างได้ตาม
แยกร่างรวมร่างได้ตามในหนังในในอนิเมะ
ใน ในหนัง อ่าแต่จุดขยับเขาอาจจะไม่นี่แล้วก็เวอร์ชันนี้อาจจะมีหลวมนิดนึง
อืม อ่า
ถ้าถ้าเป็นเวอร์ชันอีกสองเวอร์ชันคือกล่องตั้งกับสี่สิบปีก็จะแก้ไขให้
กล่องตั้งกับสี่สิบปี ซึ่งซึ่งถ้าจะซื้อแนะนำว่าหากล่องตั้งหรือหาตัวสี่สิบปีซึ่งสี่สิบปีน่าจะหาง่ายกว่าไหมเพราะว่ามันออกมาไม่นานมานี้เอง
สี่สิบปี ไม่เห็นแม่งมีอะไรง่ายเลยพี่ อันนี้อันนี้คือเดี๋ยวผมบอกก่อนคือ
รักจะเล่นสายหุ่นเหล็กก็ต้องตามหามันกันหน่อย
คือถ้าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเก็บสเกลนี้นะ
อืม
ก็จะมีอยู่สาม สามเวอร์
อืม
ก็ จี เอ็กซ์ สามสิบเอ็ด ตัวแรก
อืม
จี เอ็กซ์ สามสิบเอ็ด กล่องตั้งแล้วก็ จี เอ็กซ์ สามสิบเอ็ด ที่เป็นสี่สิบปี
อ่า
แล้วก็ถ้าคุณอยากขยับไซส์ไปเลย
อ๋อก็เป็น
ก็เป็นดีเอ็กซ์
ดีเอ็กซ์
ไปเลย
ดี เอ็กซ์ ซึ่งเท่ากับพวก ดี เอ็กซ์ Machinka
อ่ะ อันนี้ สองตัวนี้ เป็นเวอร์ชั่นลูก
นี่เวอร์ชันลูก
เดี๋ยวมาดูเวอร์ชั่นรุ่นปู่ดีกว่า
เวอร์รุ่นปู่ใช่ไหมไอ้นี้ไอ้นี้พ่อไอ้นี้ลูก
อ่าอย่างนั้นก็ได้
เดี๋ยวมาดูรุ่นรุ่นปู่
รุ่นปู่แล้วกันอ่า
รุ่นทวดเลยดีไหม
รุ่นทวดก็ได้พี่
เออรุ่นทวดดีกว่าไม่ใช่รุ่นไม่ใช่รุ่นปู่
อ่า ตัวนี้สุดยอดแล้ว
อ่าขออัญเชิญครับขออัญเชิญองค์สมเด็จ <laughs> ระวังร่วงนะซอย
พี่เอาพี่เอาลูกพี่เอาลูกกับหลานลงไปก่อน
ขอนอนก่อนนะ
อ่านอนไป
เอ๊ะเดี๋ยวอันนี้นอนตอนนี้อ่า เฮ้ยตัวนี้
อันนี้
เต็มเต็มเลย